จากปากช่อง มาเอาแค่นี้พอ
โอ้โหไปต่อไม่ถูกเลย
ไม่ใช่เดี๋ยวก็มันจะโดนเรื่องลิขสิทธิ์ช่องเราไง
ลิขสิทธิ์ อ๋อ เอ้ยคุณถือว่ารอบคอบนะ
ผมเป็นห่วงคุณนะ
ดีมากเลยเพราะว่า ยอดคนไม่ค่อยเพิ่มเลย <laughs> ไม่ค่อยเพิ่มเลยแต่ว่าตอนนี้พยายามหาคอนเทนต์ดีๆซึ่งวันนี้เนี่ยผมสองคนเนี่ยมาอยู่ที่ราชประชาปากช่องฮะ
ครับผม จังหวัดนครศรีธรรมราช
ไม่ใช่ นครราชสีมาคุณนี่ก็บ้าบอคอแตกไปทำอะไรใต้ขนาดนั้นล่ะ
เราพาทุกคนมานะฮะบอกเลยว่าวันนี้ต้องติดตามให้ดีฮะกับกิจกรรมหรือว่าโครงการที่ชื่อว่าคาราบาว Coach The Coaches
นี่ โอ้โหเฮ้ย
เป็นไง
ผมว่าคุณไปอยู่อังกฤษได้เลยนะไปอยู่อังกฤษได้เลยนะ
เป็นไง ลิ้นผมกระดกเมื่อกี้เป็นไง
กระโดดเลยโอ้โหถ้าใครเอาหน้าไปจ่อเมื่อกี้รับรองน้ำลายเปียกแน่นอน คือวันนี้โครงการดีๆแบบนี้เนี่ยทางคาราบาวแบรนด์ระดับโลกเขาจัดให้วันนี้ได้ข่าวว่ามีเขาเรียกว่ามีโค้ช
ครับ ครับ
จาก2สโมสรระดับ แชมเปี้ยนชิพเลยนะ
มีวอ
แล้วก็ดาร์บี้
ดาร์บี้เคาน์ตี้
สโมสรละ2ท่านเรียกว่ามาเปิดอบรมให้กับพี่ๆที่เป็นโค้ชสโมสรนั้นอะคาเดมี่นี้เพื่อเอาไปกระจายต่อยอดไปถึงบรรดาน้องๆอีกทีหนึ่ง
ครับ ครับ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากนะคือหนึ่งคนที่ได้รับการอบรมนะพี่แจ๊คนะคุณผู้ชมฮะเขาก็จะไปบอกเพื่อนเขาที่เป็นโค้ชด้วยกันเนี่ยแล้วก็จากโค้ชที่ได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้เนี่ย
ครับ ครับ
ก็ไปส่งต่อให้เด็กๆจากเด็ก10คนกลายเป็นเด็ก100คนพันคนหมื่นคน
อ่าฮะ อืม
เรานึกเล่นๆน่ะ
ฮะ
ผ่านไป5ปี10ปีอ่ะ
เออ
เราอาจจะมีเด็กๆเยาวชนโตขึ้นมากลายเป็นนักฟุตบอลระดับชาติระดับโลกก็ได้อ่ะ
ครับ มองข้ามไม่ได้นะถึงแม้ว่าอันเนี้ยมันอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นเล็กๆแต่เมื่อมันผ่านกาลเวลาไปอ่ะมันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าจุดหมายปลายทางที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้นะเฮ้ยอันนี้สุดยอดเลยแล้วเป็นยังไงบรรยากาศวันนี้ผมพาพี่มาเป็นไง
ครับ ครับ ใช่ โอ้ ร่มรื่น
อ่า
บรรยากาศสบายสบาย
อ่า
ที่นี่ต้นไม้เต็มไปหมดเลยที่พักนี่เป็นไงโอ้โห
ซึ่งวันนี้เดี๋ยวคุณนอนนี่เลย
ผมว่าเสียดายจริงๆเลยคุณผู้ชมพี่ Jacklekk
อ้าว
ใจอยากจะผมพูดตรงนะ
ไม่ชอบขนาดนี้ทำไมไม่นอนซะหน่อยอ่ะ
เฮ้
สักคืน
ยถ้ามองว่าไม่ติดธุระปะปังนะคืนนี้ไม่พอผมว่าต้องนอนแบบว่า3คืน7คืนนอนเป็นเดือนนอนเป็นปีเลย
เฮ้ย อ่ะใครดูคลิปนี้ก็จำไว้ด้วยนะครับแล้วก็แคปไปเลยว่าเขาพูดไปแล้วนะว่าเขาจะมานอนเขา
ครับ ถ้ามีโอกาสนะ
คุณมีอยู่แล้วโธ่คุณป๋องก็
ถ้ามีโอกาสนะ
คุณเป็นพวกแบบสายแคมปิ้งสายท่องเที่ยวที่คุณชอบเนี่ย
ผมเห็นภาพเลยนะ
เออ
พาภรรยามาพาลูกมาเตะบอล
ไม่ได้นอนเลย ไม่ได้นอนแน่นอนเชื่อผมไม่ได้นอนแน่นอน
<laughs> คนจะมีกิจกรรมเยอะแยะล่ะ
ใช่ครับใช่ครับใช่เพราะว่าที่เขากว้างขวางนะ
ครับผม
บรรยากาศดีจริงๆ
ดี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 ชอบเลย
ครับผม คุณอย่าหัวเราะให้มันเป็นพิรุธดิ
ไม่มีอะไรเดี๋ยวคอยติดตามกันแล้วกันแต่ว่างานนี้นะฮะทุกคนที่มาอบรมนะฮะผมบอกเลยว่าจะได้รับสิ่งดีๆกลับไป
เออ ครับ
คาราบาวนี่โอ้ถือว่าเป็นแบรนด์ระดับโลกที่เขาจัดเรื่องดีๆโครงการดีๆแบบนี้นี่สุดยอดมากนะครับ
เดี๋ยวเอาเป็นว่าเราจะพาไปดูบรรยากาศแบบคร่าวๆใครอยากดูเต็มๆก็ไปติดตามได้ที่เพจของคาราบาวสปอร์ตเติม
ครับ จ้ะ
S ด้วยนะครับไป
เล็กหรือใหญ่ไม่กลัว นับตัวแล้วไม่เท่ากัน เตะด้วยใจมุ่งมั่นฝันฝ่าคาราบาวคาราบาวคา เล็กหรือใหญ่ไม่กลัวนับตัวแล้วมีเท่ากัน เตะด้วยใจมุ่งมั่นฝันฝ่าด้วยศรัทธาในเกมฟุตบอลคาราบาวครับ
อะไรทำอะไรอ่ะ
มันชื่นใจ
สูดอากาศอ่ะ
โอ้โซนนี่มันแบบโอ้โหตรงนี้อากาศมันดีมากพี่แจ๊ค
นี่อยากให้เห็นบรรยากาศของสนามที่ทางคาราบาวโค้ชเดอะโค้ชเนี่ยใช้ในการอบรมบรรยากาศดีมากอย่างที่ป๋องบอกเลยคือโอ้โหมีภูเขามีต้นไม้อยู่รายล้อม
เออ ครับ ครับ เนาะ คือมันทำให้บรรยากาศในการฝึกซ้อมหรืออบรมอ่ะผมว่ามันยิ่งดูแบบมีความสุข
เฟี้ยวมาก
happy มากอ่ะ
ดีเลยอ่ะบรรยากาศดีคือไม่เคยเจอสนามไหนที่เหมือนอยู่
โอ้
ใน
หุบเขา
หุบเขา
เออนี่เห็นไหมนี่มีทิวเขาเห็นไหมเนี่ย
โอ้เจ๋งมากเจ๋งมาก ครับ
เออแล้วต้นไม้เห็นไหมเนี่ยโอ้โห ดีอ่ะ
ร่มรื่นร่มรื่นบรรยากาศดีมากอ้าวอันนี้ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศคร่าวๆ
ครับ
ที่พามาชมนะฮะก็อย่างที่บอกถือว่าใครอยากดูคลิปเต็มๆเนี่ยไปติดตามต่อได้เลยนะครับที่เพจของคาราบาวสปอร์ตเติม
จ้า ครับ
S ด้วยนะครับรับรองว่าเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศแบบเต็มอิ่มเลยว่าโครงการดีๆแบบนี้เนี่ยเขาอบรมกันยังไงจัดกิจกรรมกันยังไงมีวิธีการอะไรยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันเต็มๆได้เลย
อืม ครับ อ่า ครับ
วันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตกลับบ้านก่อนเพราะว่าเรามีธุระจริง
นะ เดี๋ยวมีจัดรายการต่อ
เหมือนกัน
อ่า
เลยก็เดี๋ยวต้องรีบกลับแต่สัญญาว่าเดี๋ยวจะมา
ครับ ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะแวะเวียนมานะฮะ
โอเค นะฮะ
ขอบพระคุณด้วย
วันนี้เราไปแล้วนะ
ครับผม
โอเคบาย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย รถยนต์ Suzuki Swift GL Next Next to the Edge ขับสนุกเต็มขั้น เร้าใจเกินพิกัด พบกันได้แล้ววันนี้ที่งาน Bangkok International Motor Show 2023 Impact Challenger 2 เมืองทองธานี และที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th ขอบคุณแกมโบแบรนด์รองเท้าสายพันธุ์ไทย แต่คุณภาพระดับโลก โดดเด่นด้วยดีไซน์กวนๆมันๆ อันเป็นเอกลักษณ์ ผสมผสานด้วย G-Ball Technology เอกสิทธิ์เฉพาะของแกมโบโดดเด่นเรื่องความนุ่ม เบา ทนทาน สวมใส่สบายเท้าได้อย่างลงตัว โดยทุกคู่ออกแบบและผลิตภายใต้คอนเซปต์แกมโบแค่เดินก็เด่นแล้ว ดูรายละเอียดเพิ่มเติมที่ www.gambo.co.th อารีฟุตบอล ฟุตบอลของทุกคน สนับสนุนโดยเครื่องดื่มคาราบาวแดง